ในขณะที่นายกเศรษฐาตอนนี้ร่วมการประชุมเอเปกอยู่ที่สหรัฐคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับคือมีการโพสต์รูปที่มาที่ไปเนี่ยทางคุณวันอยู่บำรุงโพสต์ผ่าน
ค่ะ
Facebook ฮะเป็นภาพของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเดินทางไปพบกับตระกูลอยู่บำรุงถึงที่บ้านเลยแล้วในบ้านในภาพนี้มีใครบ้างนอกจากคุณอุ๊งอิ๊งคุณวันอยู่บำรุงมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
อืม ค่ะ
ผู้พ่อนะแล้วก็ลูกคุณวันด้วย
คุณกาโม่
คุณกาโมอาชวินอยู่บำรุงนะฮะโพสต์ภาพแล้วก็ไม่ได้มีการบอกเอ่อเป็นคำพูดอะไรบรรยายอะไรนะโพสต์ภาพเฉยๆเลยบอกแค่ว่าเช็คอินบ้านริมคลองอ่าแสดงว่าคุณอุ๊งอิ๊งมาหาถึงที่บ้านนะครับแล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยนะฮะนี่นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมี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 คำบรรยายเหมือนกันนี่มีหัวใจมียกมือไหว้ขอบคุณแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แท็กไปที่คุณอุ๊งอิ๊ง
อ่ามีการแท็กไปที่คุณอุ๊งอิ๊งร้อยตำรวจเฉลิมแล้วก็คุณกาโม่
ค่ะ
อ่านี่ฮะแล้วก็มีแฮชแท็กอยู่บำรุงแฮชแท็กครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็แฮชแท็กครอบครัวใจถึงพึ่งได้อ่านี่ก็คือแฮชแท็กนี้ด้วยนะฮะทีนี้คนเข้าไปคอมเมนต์ก็มีเพียบเลยฮะหนึ่งในนั้นคุณอุ๊งอิ๊งเองฮะ
โอ
อ้่าคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ฮะ ดีใจได้เจอลุงเหลิมค่ะ
โอ
นี่ไงแล้วคนมากดไลค์เพียบเลยนะฮะแล้วก็นี่มีอีโมจิ
้ ค่ะ แบบยิ้ม ๆ หัว
อ่าแบบยิ้มยิ้มเขินเขินมีหัวใจด้วยแบบนี้นะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาด้วยฮะก็คือ
ใจๆ อืม
ทางด้านของคุณแซนชยิกาวงศ์นภาจันทร์หลานสาวของคุณทักษิณ
ค่ะ
บอกว่าหนึ่งภาพกับล้านความปลาบปลื้มใจ
โอ้
แล้วคุณวันก็เลยเข้ามาคอมเมนต์บอกแซนไม่มา
อา
อ่าคุณแซนก็บอกถึงไม่ได้ไปด้วยแต่พี่ก็อยู่ในใจน้องคนนี้เสมอนะคะคือหวานกันมาก
โอ้โฮ หวานแหววจริงค่ะ
อ่าแล้วคุณวันก็ไปส่งหัวใจให้ด้วยแบบนี้นะฮะคือเอ๊ะอันนี้ถือเป็นการสยบดราม่าก่อนหน้านี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะ
ที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยเคยประกาศตัดความสัมพันธ์กับคุณทักษิณที่ก็เป็นคุณพ่อคุณอุ๊งอิ๊งและตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้ว
อืม ค่ะ ใช่
แล้วไปหาถึงบ้านตระกูลอยู่บำรุงแบบนี้
ก่อนหน้านั้นจำได้คุณภูมิธรรมบอกจะเข้าไปคุยไปเคลียร์ใจด้วยซ้ำเนาะแต่นี่กลายเป็นว่าเห็นภาพเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปเองเลยนะคะ
อืม เนี่ยหัวหน้าพรรคไงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ไปเองเลย
โอ้ ใช่ค่ะ
นี่นะฮะแต่ทีนี้น่าสังเกตนิดนึงท่านผู้ชมถ้าไปดู Facebook คุณวันเนี่ยก่อนที่จะโพสต์ภาพนี้นะฮะปรากฏมีอีกหนึ่งโพสต์บอกว่าพูดถึงเรื่องของควายกับอีกาเหรอ
คุณวันนี่เล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ เหมือนเป็นนิทาน มีภาพเนี้ยค่ะ คุณเป็นคุณผู้ชม เป็นภาพควายแล้วเหมือนถูกเขาแทงเข้าไปอ่ะที่ตัวเองอ่ะ
อื
แล้วก็มีอีกา
ม
ถามว่าเล่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเล่าโพสต์นี้ให้คุณผู้ชมฟัง คุณวันโจกหัวแบบนี้ค่ะ ฟังนะ มีควายอยู่ตัวหนึ่ง เขายาวและสวยสง่างามมาก วันหนึ่งเขาควายเกิดแทงเข้าไปในลำตัวของมันเอง พอดีมีอีกาตัวหนึ่งบินผ่านมา อีกาถามควายแบบนี้
อ่าอันนี้คือจะเป็นลักษณะของบทสนทนา
อ่ะ
เดี๋ยวเราลองถามตอบกันตามแบบเหมือนโพสต์นี้นะ
อ่ะพลอยเป็นอีกาแล้วกัน
อ่างั้นเดี๋ยวผมเป็นควาย
อ่ะอีกาถามทำไมถึงไม่ตัดเขาออกล่ะ
นะฮะ อ่าควายก็ตอบไม่เอาไม่ตัดเพราะรักเขามาก
แต่ก็ยิ่งรักมากแกก็ยิ่งเจ็บมากนะ แล้วคุณ
อยู่มาวันหนึ่ง
โอ้
ควายคิดถึงคำพูดของอีกา
ค่ะ
ก็เลยลองทำตามที่อีกาบอกโดยการตัดเขาออก
ตัดเขาออกไปเลยอีกาบินผ่านมาเห็นพอดีเลยจังหวะนั้น
อ่า
อีกาก็เลยถามควายแบบนี้บอกว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ตัดเขาออกไปแล้ว
อืมควายก็ตอบยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลย
ควายตอบว่า อีกาก็เลยบอกว่าแล้วที่ตัดเขาออกแล้วว่ายังเจ็บอยู่ไหมล่ะ
ก็ไม่เจ็บตอนที่มีเขาอยู่แล้วล่ะอืม
อืม ทีนี้อีกาก็เลยตอบกับควายไปว่า เห็นไหมล่ะ ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ แค่ไม่ชินเท่านั้นเอง แล้วยังมีแฮชแท็ก
ครับ
ลงท้ายด้วยนะ บอกว่าก็แค่เรื่องควายควาย
เอ๊ะตกลงที่บอกเขานี่เขาควายหรือเขาคือใครหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะเออ
อ่าเนี่ยฮะพอบอกเนี่ยไม่เจ็บเต้าตอนที่มีเขาอยู่แล้วก็มีคำว่ารักเขามากเอ๊ะตกลงเขาอะไร
นั่นน่ะสิ คือตีความกันเอาแล้วกันคุณผู้ชม
อันนี้โพสต์เอาไว้ก่อนนะก่อนที่จะมีภาพคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
พอมีโพสต์นี้ปุ๊บแล้วก็ในวันเดียวกันก็มีอีกโพสต์ก็เป็นโพสต์ภาพคุณอุ๊งอิ๊งนั่นแหละ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นมีอีกหนึ่งโพสต์ล่าสุดท่านผู้ชมฮะดูเหมือนจะจบดราม่าแล้วหรือไม่อย่างไรเพราะโพสต์นี้เลยฮะสบายใจสั้นๆเลย
โอ้ พื้นหลังสีแดงแล้วก็มีอีโมจิแบบยิ้มแฉ่งเลยค่ะ ยิ้มกว้างเลยค่ะ
สบายใจแล้วคุณวันเองก็มีการติดเนี่ยความรู้สึกด้วยข้างบนเห็นไหมฮะวันอยู่บำรุงรู้สึกเป็นที่รัก
อืม
แล้วก็สบายใจ
ค่ะ
ก็ต้องดูต่อไปว่าจบดราม่าแล้วหรือไม่แล้วหลังจากนี้คนในตระกูลอยู่บำรุงเองจะเข้าไปมีบทบาทในพรรคเพื่อไทยหรือไม่อย่างไรต่อไปนะครับ